สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ปีใหม่นะครับ นัดปีใหม่
นำสัตว์ที่เก็บด้วยเข้ามาในเขตบริเวณตลาดนัดโดยเด็ดขาดนะครับจึงขอประชาสัมพันธ์และขอความร่วมมือกับพี่กับน้อง ชาวตลาดนัดของเรา ทุกท่านนะครับทุกท่าน สำหรับปีใหม่นี้นะครับ สำหรับปีใหม่นี้นะครับ ที่เป็นการ สังสรรค์ปีใหม่หรือว่าเป็นการ มอบรางวัลสลากของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้อง ชาวตลาดนัดหนองกุงของเรานะครับในวันที่ 14 มกราคมนะครับ
14 มกรานะครับทางสนามเพิ่นสิจัดปีใหม่ว่าซั่นครับมาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ตลาดนัดเข้ากับที่กิจกรรม นะครับในการที่จะดำเนินการเกี่ยวกับ การเฉลิมฉลองปีใหม่ ให้กับลูกค้านะครับเพื่อที่การคืนกำไรให้กับลูกค้า
แลงวันที่14นะครับพ่อแม่พี่น้องมาพ้อกันนะครับ แดงๆงามๆหูติดโบสนะครับ31นะครับ31,000 บาท งัวแม่สาว นี่แหละครับใส่ที่กำลังหาให้หมู่อยู่นะครับ แม่สาวหูติดโบส งามๆครับ หนึ่งตัว แม่นี่เพิ่นห้อง 23,000นะครับ 23,000 บาทหูติดโบสคือกันครับ ตัวแดง เมื่อกี้ห้อง 31มื้อนี้ห้อง 27นะครับคนละเจ้า
บอกเขานะ ยังบ่ทันขายครับได้กู้แล้วบ่ทันขาย
คู่นี้เพิ่นห้อง 45นะครับ 45,000 บาท งัวผู้ครับ วัวผู้เอาไปขุนต่อนะครับ 45,000 โครงสร้างกำลังสิใหญ่ครับตัวนี้โครงสร้างใหญ่ดีนะครับ แม่นี่เพิ่นขายไป 8,500 เนาะครับเจ้าของเสียดายอยู่นะครับ 8,500 ขายไปเรียบร้อยนะครับ 8,500 บาทเสียดายครับมาสะ ตัวขาวนะครับขาวผูตัวแดงแล้วก็ ตัวแดงทางพุ่นนะครับ เป็นห้อง 33,000นะครับ ห้อง 33,000 สามตัว 30,000เท่านั้น
29แล้วลงมา29
ลดลง29แล้วเนาะครับ เสียดายนะครับเราได้ไปแล้วชุดหนึ่ง นี่29,000กำลังต่อกันอยู่นะครับ เล่พร้อมเขาขุน โครงสร้างดีอยู่ครับขาก็ดี ครับของตาสายเนาะครับ ว่าแต่เห็นนี่เอิ้นใส่กล่องเลย30,000เท่าใดก็ตา
15,000ครับ
35,000นะครับ
ของผม เนี่ยทับแล้วอ่ะนี่
ทับได้จักเดือนแล้ว
เงินพอบาท มีทอง
30,000
บัตรประชาชนพร้อมนี่ เอา
งามๆนะครับงัวตาสายเฮานี่แหละครับ ตามาจากโตมันนี่
มา4-5 ตัวมันขึ้นขายได้สอง
ยังตัวใดเนี่ยบัดนี้
ตัวนี้ ตัวบุญ
ตัวนี้อ้ายเพิ่นซื้อแล้วนะครับ คู่นี้44,000นะครับนายฮ้อยใหญ่ จากปทุมรัฐนะครับ 44,000 บาทเพิ่นซื้อไปแล้ว
ครับครับต่อไป
เพิ่นว่า
8897มหาสารคาม
งัวมันหมันนะครับงัวมันหมัน เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งรถเพิ่นนะครับงัวหมันเป็นจังได
นะครับ855538ขอนแก่น
44,000
ขอเชิญครับนำรถออกจาก
ไปแล้วครับ กำลังสิเอาขึ้นรถแล้ว
เชิญครับเจ้าของรถครับนำรถ
แม่นี่26,500นะครับเป็นห้องไว้26,500 บาท26,500ครับ
มันงัวโอ้ยคือว่าเนาะ
ตัวนี้
ตายคนขายน้ำได้ไหมเว้ย
29,500นะครับ
29,500
29,500นะครับ
ท่อนพร้อมมานะท่อนนี่ท่อน
ท่อนมีท่อนให้มีค่ารถได้พร้อมนะครับ
ค่าเรือค่าโอค่าเรือว่ามี
<laughs> มีค่ารถให้นะครับ
ราคา
หน่อยๆงามๆครับ
พ่อค้าบ้านกวดหมดแล้ว
ครับมาแต่บ้านกวดบุรีรัมย์
บ้านกวดบุรีรัมย์หมดแล้วครับ
ครับ เดี๋ยวจิตถ่ายลงให้เบิ่งช่องนายฮ้อยซี8นะครับ
เออ
29,000มาไกลกว่าพวกผมอยู่ครับ พวกผมอยู่ปทุมรัฐนี่นะครับ
อันนี้มาจากบ้าน
ตัวนี้เป็นห้อง26,000นะครับ
2,000
26,000
คือดิช่องไก่ไหนพ่อ
ก็ได้เงินเลย
มีอะไรเงินเลย
นายฮ้อยใหญ่ลุงกาเพิ่นกำลังต่ออยู่นะครับ22,000นายฮ้อยใหญ่อยู่บ้านเฮาถ่ายคลิปหลายๆคลิปที่เห็นว่าลุงกานะครับเพิ่นซื้อมาไปเลี้ยงแล้วก็ขายต่อ เพิ่นให้22,000นายฮ้อยว่าท่านให้ครับ แม่ลูกคู่นี้ห้อง42,000นะครับเฉพาะลูก20,000ว่าซั่น เฉพาะลูก20,000แม่42,000เพิ่นกำลังต่อกันอยู่นะครับ คู่นี้เพิ่นห้อง43,000นะครับ 43,000 บาท มื้อนี้คนก็เข้ามาซื้องัวหลายอยู่นะครับแต่ว่า บ่แน่ใจว่า ผสมเล่บ่เนาะครับหางคือขาว 43,000 บาท ลูกห้อง21 21,000นะครับ 21,000เป็นงัวแม่ขาวขนตาขาวหางดอก น่าจะผสมซาโลเล่มาบ่เนาะครับบ่แน่ใจ งามๆครับ
ห้องเด้นี่
ตัวนี้นะครับเพิ่นห้อง11,700ว่าซั่นครับ ห้องไว้นะครับ
ผมให้ 16,000
เพิ่นให้16,000นะครับ งัวผู้ ตัวลูก16ตัวแม่18นะครับตัวแม่เพิ่นต่อกันอยู่นะครับให้เพิ่นต่อกันแล้วกัน ลุงกาเราสนใจอยู่นะครับ ลูก16,000แม่18,000ว่าซั่น ชุดนี้เพิ่นห้อง30,000นะครับคู่นี้เพิ่นอยากได้อยู่30,000กำลังต่อกันอยู่นะครับมื้อนี้คนซื้อก็หลายคนขายก็หลายนะครับพอดี จังหวะเพิ่นเขาต่องัวกันอยู่เฮาก็บ่กวนนะครับ เฮาบ่กวน ให้เพิ่นต่อก่อน นี่แหละครับคู่นี้30,000เจ้าของอยากได้นะครับ 37,200แม่ลูกนะครับเพิ่นกำลังต่อกันอยู่ 37,200 บาท เพิ่นส่องเบิ่งอยู่ครับ กำลังเบิ่งอยู่นะครับ นี่นะครับแฟนคลับบอกว่าอยากเห็นว่าที่มันเลี้ยงบ่ใหญ่นี่ล่ะมาเบิ่งเอานะครับนี่ถ่ายให้เบิ่งแล้ว เลี้ยงจังใดก็บ่ใหญ่ดอกครับโตจังสิเพราะว่าแข้งขามันน้อยสำคัญนั่นเซานมมาเนาะครับ สำคัญเซานมมานี่ล่ะงัวเลี้ยงบ่ใหญ่
เดี๋ยวที่สองท่าน
ได้มาแต่บ้านใด
แม่ลูก 63,000 นะครับ
พ่อใหญ่สวัสดิ์จันทคัน
ที่
พ่อใหญ่ชัยยา
63,000
เจ๋งนะครับ
งัวคนหูจักครับ
ขอท่านมารับเอกสารหน้าที่พื้นที่สองได้เลย
63,000
นะครับ
นั่นละหางัวไปใส่กันเล่น
ท่านดร.สุขิตมักบ่ครับแม่นี่ 63,000 แม่ลูกนะครับ 63,000 บาท
จอดอยู่ตรงป้ายขาวแดงป้ายห้ามจอดขอความหน้านะครับได้นำรถออกครับ
แม่ลูกคู่นี้ 45,000 นะครับ แม่ลูกคู่นี้ 45,000 บาท
ขอความหน้านำรถออกจาก
อยากได้ 45,000นะครับ
ที่จอดนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นหม่องขับรถเข้าออกทางนะครับขอความหน้าท่าน
แม่ ใหญ่ๆงามๆ
ขอให้ท่านต้องมาตลอดจอด
45,000 แม่น่ะใกล้จะขึ้นแล้วนะครับ
นะครับไปจอดบอกไหม
45,000 บาท
นั่นเจ้าของงัวนี่ผู้เรานี่เรามาซื้อ
แม่ลูกคู่นี้เพิ่นห้อง 50,000นะครับ
แม่ลูก
ผู้ถือเสือกเพิ่นกำลังต่ออยู่ 50,000 บาท เพิ่นกำลังเบิ่งกันอยู่นะครับ นี่แหละครับงัว
50,000ถ้วน
ลักษณะจังสีมันสิขายง่ายนะครับลูกแม่แม่หูติดโบดลูกกับหูติดโบดนี่นะครับ
ขอจะมารับรถครับ
แม่อาจจะใกล้ขึ้นแล้วนะครับ
493
งามขอถ่ายซูมตัวนี้ใกล้ๆจักหน่อยจะเข้านะครับ
เป็นรถโตโยต้า
งัว
บอใบไม้ชอชิง 2881 บุรีรัมย์
แม่ลูก
บอใบไม้ชอชิง
50,000 นี่แหละครับ 50,000 บาท
2881บุรีรัมย์นะครับ
เป็นมัดจำกันไว้แล้ว
รถโตโยต้าสีบอลนะครับ
สิขายได้อยู่ครับแม่จังสีถ้าเป็นงัวงามขายได้ง่ายนะครับ
รอเรือ361มหาสารคาม
ตัวนี้ขอเบอร์เพิ่นไว้แล้วเพิ่นซื้อห้อยตาเนาะครับทางพยัคฆ์เราเคยถ่ายกันนำหลายคลิป เพิ่นว่าบัดสิเอา28นี่แหล้วเนาะนะครับ 28,000ให้น้อยนะครับเจ้านี่เพิ่นงัวน้อยติดโบสมาเพิ่นห้อง 16,000นะครับเที่ยวก่อน โบสน้อย เพิ่นห้อง11นะครับเจ้านี่แหละครับ จิตใจแตกอยู่ครับ 16,000ว่าซั่นหูอีกต่างหากหูติดโบสอีกต่างหากนะครับ เดี๋ยว แม่นี่งามๆนะครับคนกำลังวนอยู่นะครับ กำลังส่องเบิ่งนมอยู่ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับสิจอบฟังราคาให้ สังเกตเบิ่งนะครับตาเพิ่นมาเลือกซื้องัวเพิ่นสิส่องเบิ่งนมนะครับ ส่องเบิ่งนมส่องเบิ่งนี่อยู่ งัวแม่นี่นะครับเพิ่นบอกตาที่เบิ่งงัวเมื่อกี้ว่า 35,000 พ่อเขาไปถามเพิ่นว่า 37,000นะครับนี่แหละคือเทคนิคนายฮ้อยนะครับแล้วแต่ผู้ใดต่อถือต่อแพงนะครับ เพิ่นบอกตา 35,000 พ่อเขาไปถามว่า37นะครับ ซื้อขายกันได้งัวในสนามสำบายครับซื้อขายได้ทุกโตนะครับ ซื้อต่อกันได้ทุกโต กี่ตาเพิ่นสิพี่เบิ่งแขวมันนะครับนายฮ้อย นายฮ้อยเพิ่นมีประสบการณ์เพิ่นสิเบิ่งแขวมัน เมื่อกี้พอดีจับแล้วเพิ่นปล่อยนะครับ แม่นี่เพิ่นก็ขายประมาณ 35,000คือกันนะครับเพิ่นว่าขายแล้ว30,000กว่า เพิ่นว่าขายแล้วเพิ่นบ่บอกราคานะครับเพื่อคนซื้อไปขายต่อเพิ่นสิขายบ่ได้นะครับ คู่นี้งามๆครับแม่ลูกแต่ซื้อไว้ครับชุดจังซี่ล่ะครับงัว มีอนาคตนะครับบ่ถือบ่แพงเกินไป แม่เล่งามๆนะครับเพิ่นห้อง 27,000 ว่าซั่น 27,000นะครับ แม่เล่งามๆ ต่อกันหลอดเศร้าว่าซั่น นายฮ้อยใหญ่มาเองนะครับมื้อนี้ย่างนำก้นนายฮ้อยใหญ่นี่แหละครับได้หลายตัวแล้วครับ ถามราคางัว น้อยๆงามๆห้อง 16,000นะครับ 16,000 จ่อๆนี่นะครับ เพิ่นต่อกันอยู่นะครับแม่ลูกคู่นี้เพิ่นห้อง 46,000นะครับมื้อนี้ คนหาซื้องัวให้พ่อแม่หลายนะครับ 46,000เพิ่นกำลังลูบกำลังค้ำกำลังต่อกันอยู่นะครับ 46,000 บาท ลูบได้ค้ำได้อยู่นะครับ ตัวนี้ 23,000นะครับ 23,000 งัวใหญ่ตัวนี้ 27,000นะครับ 27,000 บาทกับ 23,000 คู่นี้ 50,000 บาทครับ คู่นี้ 50,000 บาท งัวใหญ่เพิ่นนะครับ บรรยากาศมื้อนี้นะครับงัวก็หลายคนก็หลายปรากฏว่าคนบ่ทันกลับจากบ้านปีใหม่นะครับ คนบ่ทันกลับจากบ้านปีใหม่พาพ่อพาแม่มาซื้องัว ก็เลยทำให้งัวราคาขยับนะครับราคาขยับ นายฮ้อยก็ว่าแพงมื้อนี้ครับคนซื้อจักสิว่าจั่งใดนะครับ เดี๋ยวเฮาเลาะสักครู่หนึ่งแล้วสิ พักไปกินข้าวนะครับจักคราวแล้วก็สิออกมา หายางเบิ่งใหม่อีกจักรอบมันก็สิเหลือแต่ประมาณแม่ลูกนี่นะครับ พักกินข้าวเสร็จ
เจริญเจริญ ประเสริฐประเสริฐสิ่งใดเลิศก็ย้อนกลับหลานนะ
ครับทุกคนนะครับคนรักงัวมาร้านป้าพัวป้าพัวให้พรแล้วครับ ก้อยขมๆต้มแซ่บๆนะครับร้านป้าพัว กำลัง ฟดนะครับหมอฟดต้มอยู่ มาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องกินข้าวนำกัน มาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องกินข้าวนำกันเอาพักเอาแห้งจะข้าวเดี๋ยวข่อยสิย่างลุยต่อนะครับ
ท่านไปหาพ่อค้าเนาะค่ะสำหรับผู้ที่สิเอาสัตว์ออกจากสนามขอความกรุณา
แม่ลูกคู่นี้เพิ่นซื้อขายกันแล้วนะครับ 28,000 บาทงัวแม่ลูกแดงๆหูติดโบสครับ 28,000 บาทซื้อไปแล้วนะครับ ตัวนี้ 25,000 นะครับเพิ่นห้องไว้ 25,000 บาท แม่ขาวนี่ 21,500 บาทนะครับ 21,500 บาท ขาวๆนี่นะครับ งัวขาวสิถือกว่างัวแดงนะครับ 21,500 บาท ตัวนี้ 18,000 บาทนะครับ 18,000 บาท สำหรับมื้อนี้ถามงัวบ่ได้หลายโตก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่า เพิ่นคนเข้ามาซื้อหลายพอดีงัวก็ บ่หลายปานใดนะครับ ปรากฏว่าคลิปนี้งัว ราคาดีครับเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องบ่ทันกลับจากกรุงเทพนะครับพา กันมาซื้ออยู่นะครับ เฮากะเลกะบ่หลายมื้อนี้ก็บ่ได้ถามหลายโต ก็ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับหลายๆนะครับพอดีเมื่อกี้กับพ่อแฟนคลับคุยกัน คนมักงัวคือกันนะครับบรรยากาศทำถือมือหยุดในหอยซี8ก็สิมา หาเบิ่งงัวมาสอบถามราคาให้นะครับ สำหรับคลิปตอนรับปีใหม่ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องคนฮักงัวเฮาโชคดีร่ำๆรวยๆกันทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับสวัสดีครับ